ครุ่นคิดกับตัวเองสักพัก และดึงผมที่รวบไว้ออก สมิธเดินเข้ามา
แบบนี้ดูเป็นตัวเธอมากกว่านะ
จอห์น
ไม่ดีใจเหรอที่ได้เจอฉัน
ฉัน ฉันคิดว่าเธอตายแล้ว
อย่าแช่งกันสิ
พวกคนขาวบอกว่าเธอตายไปแล้ว โรบก็บอกว่าเธอตายแล้ว แต่ฉันเชื่อว่าพวกนั้นโกหก พวกนั้นโกหกตลอดเวลาแล้วมันก็จริง เธอยังอยู่ ฉัน
ฉันรู้ ฉัน เธอ การพูดเธอเปลี่ยนไปเยอะมากขึ้นเลยนะ
ผ่านเวลามาตั้งนาน อะไรอะไรก็เปลี่ยนไป
นั่นสิ อะไรอะไรมันก็เปลี่ยนไปจริงๆ ฉันเฝ้ารอจะได้พบเจอกัน เฝ้าแต่ฝันให้เรากลับไปเหมือนเดิม เพราะชะตาช่างโหดร้ายเหลือเกิน พรากให้ฉันและเธอจากกันไกล ช่วงเวลาที่เรานั้นมีกันแค่เพียงนึกก็พลันสุขในหัวใจ หวังให้ลมได้ผ่านพัดมาใหม่และดอกไม้จะยังอยู่คงนาน
วันนั้น
วันนั้นที่ชายป่าที่ต้นหลิวนั่น ฉันอยากจะขอโทษเธอมาตลอด
ฉันรอ ฉันเคยรอที่นั่นมาตลอด ฉันเสียใจ ฉันทรมาน
ฉันรู้ และมันไม่มีวันไหนเลยที่ฉันไม่คิดถึงเธอ
หกปีที่ฉันรอเธอ
ฉันดีใจมากๆนะที่ได้เจอเธอวันนี้ โพคาฮอนทัส วันนี้ฉันมีเรื่องสำคัญจะมาบอกเธอ ฉันเชื่อมาเสมอว่าการที่ทั้งสองเผ่าเราอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข จะนำความเจริญและสันติสุขมาให้กับบ้านเมืองเรา และนี่คงถึงเวลาที่มันจะต้องปรองดองกันสักที ฉันอยากให้เธอกลับไปหาพ่อของเธอ บอกเขาให้ยกเวอร์จิเนียให้กับกษัตริย์เจมส์และรวมกับอังกฤษสักที ความขัดแย้งของทั้งสองเผ่าเราคงต้องยุติเพียงเท่านี้ ฉันอยากให้ครอบครัวของเธอ ให้ตัวเธอปลอดภัย จะไม่มีใครต้องเสียเลือดเสียเนื้อกันอีกแล้ว
หมายความว่ายังไง
หมายความว่าสันติสุขไง เธอลองมองดูรอบๆสิ เรามีบ้านเมือง มีอารยธรรมต่างๆที่ฉันเคยบอกเธอ หลังจากที่ฉันได้กลับมาที่นี่ ฉันก็เข้าใจแล้วว่าเราสามารถอยู่ร่วมกันได้
และเธอจะให้ฉัน ให้ชนเผ่าของฉันยอมก้มหัว ยอมแพ้ ยอมละทิ้งทุกสิ่งที่เรายึดถือกันมาเหรอ
ถ้าเพื่อความสงบสุขในอนาคต ก็ต้องยอมเสียสละ
ฉันคิดว่าเธอเข้าใจมาตลอด สุดท้ายเธอก็ไม่ต่างอะไรเลย
โพคาฮอนทัส นี่เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดแล้ว
ฉันยอมอดตาย อับจน ดีกว่าจะต้องสูญเสียจิตวิญญาณและความเชื่อทุกอย่าง ที่บรรพบุรุษของเรายึดถือ ที่ท่านพ่อได้สอนฉันมาตลอด แผ่นดินนี้ไม่ใช่ของเจ้า ไม่ใช่ของข้า ไม่ใช่ของใครทั้งนั้น แต่ฉันเชื่อว่าพวกเราจะยอมทิ้งทุกอย่างเพื่อปกป้องมัน
และพวกเธอก็จะต้องตาย
งั้นพวกเราก็จะยอมตาย
โพคาฮอนทัส เชื่อฉันเถอะนะนี่เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดแล้ว
นี่ใช่ไหม เรื่องสำคัญที่เธอต้องทำ สำคัญมาตลอด
ไม่ใช่
รีเบคก้าโรฟ จอห์นโรฟ พิธีใกล้เริ่มแล้วครับ
โพคาฮอนทัส
ลาก่อน คนขาว
โถงในวัง
พระราชาเจมส์แห่งอังกฤษได้เสด็จมาถึงแล้ว
ในวันนี้เรามีแขกพิเศษมาร่วมงานด้วย หลายท่านคงได้เห็นแล้ว คนผู้นี้เป็นตัวแทนจากแผ่นดินใหม่ เป็นตัวแทนของชนเผ่าพื้นเมืองที่ได้รับความเมตตาจากอังกฤษ เจ้าหญิงชนเผ่าพาวาทาน เจ้าหญิงริเบคก้าโรฟ
กษัตริย์เจมส์ผู้ยิ่งใหญ่